เอาละฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะไปงัวขวานะสองคนนะครับปึ๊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 บหมุนแล้วก็ skill หนึ่งครับเป็นหินคู่จบจ้าสวยๆรีวิวตัวละครแฮนค็อกกันบ้างดีกว่านะครับแต่ต้องคุยก่อนนะครับว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นได้ทุกตำแหน่งมากที่สุดยกเว้นป่ากับ
わらわはどこへでも行きます。ルフィ、
carry แค่สองสาย
そなたがそれを望むな
ที่เหลืออยู่ได้ทุกตำแหน่งนะครับจะเป็น
ら、わらわは
sup ก็ได้จะเล่นแนวโล่ก็ได้จะเล่นแนว
どこへでも行きます。
mage หรือจะเล่นแนว fighter ได้ทุกแบบที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆอันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ skill กันบ้างเนาะเอาละครับทั้งหมด skill ของตัวละครโบอานั้นนะฮะทั้งหมดจะมีอยู่ที่สาม
そなたがそれを望むなら。よ、薄バカ者。
skill ซึ่ง skill ที่หนึ่งจะเป็นการใช้แบบนี้โอเคไหมเมโลเมโลนะครับ skill ที่สองนะครับจะเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้มันเลยเป็น mage ที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะที่มันสามารถเคลื่อนที่ไปนู่นมานี่ได้โดยหลังจากใช้ skill ที่สองจะเป็นอย่างนี้นะครับปุ๊บแล้วกดได้อีกหนึ่งทีจะเป็นการเตะวนและจากนั้นใช้
何をしようともわらわは許される。
skill ที่หนึ่งต่ออ่าแล้วก็ตีแล้วก็จะติดหินนั่นเองอ่ะอันนี้คือเป็นแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วน skill ulti นะฮะจะเป็นในส่วนของเหมือนยิงลูกศรธนูครับเพื่อให้คนเป็นอ่าเป็นหิน
一度で覚えよう、薄バカ者。
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะมอนแม่ไหนมอนแล้วเนี่ยโอเคโอเครอมอนมาถ้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมจากนั้น
不届き者、控えよ。
move ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตีอันนี้คือ
Blood.
skill แบบคร่าวๆและทุกครั้งที่ทำการโจมตีเนี่ยเหมือนจะมีรูปหัวใจอยู่ด้านบนนะครับอ่าดูนะผม skill แล้วดูนะครับ
一度で覚えよう、薄バカ者。
เห็นปะ มันก็จะมีเพิ่มปุ๊บ
黙れ。
ปุ๊บยิ่งตียิ่งเพิ่มนะครับและเดี๋ยวก็จะกลายเป็นหินเห็นไหมหรือเรียกง่ายๆครับตีครบห้าครั้งอ่าหรือตีไม่ครบห้าครั้งก็ได้แต่ skill ulti หนึ่งทีอันนี้หนึ่งทีอันนี้หนึ่งทีก
離れぬか。
็สามารถติดเป็นหินได้เช่นเดียวกันแต่ตัวละครโบอา
一度で覚えよう、薄バカ者。
แพ้ลูฟี่คือจริงๆเนี่ยมันไม่เรียกแพ้หรอกครับมันเรียกว่าทำให้กลายกลายเป็นหินไม่ได้
不届き者、控えよ。
เห็นปะเนี่ยเห็นปะแต่ถ้าใช้
黙れ。
ulti ก็ใช้ skill ได้ต่อทันทีเป็นประมาณนี้อันนี้คือ skill แบบคร่าวๆนั่นเองนะครับเอาละฮะตอนนี้เราเลือกเป็นตัวละครโบอาเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมมีวงเล็บก่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวละครนี้มันอยู่ได้หลากหลายตำแหน่งแล้วทีนี้เราต้องดูเพื่อนในเกมก่อนว่าเราอ่ะจะได้ไปตำแหน่งไหนเช่นสมมุติว่าถ้ามีคนเลือก
ここは戦士の国、アマゾンリリー。強い者こそ美しい。何をしようともわらわは許される。
mage หรือกาอาระสมมติมีคนเลือกกาอาระอยู่กลางเนาะงั้นผมก็อาจจะเลือกเป็นตัวนี้แต่แนว support หรือ fighter ก็ได้เพราะอยู่ที่เพื่อนเรียกว่าอยู่ที่เพื่อนแล้วกันทีนี้มันมีปัญหาต่อก็คือว่าเราสามารถบิวแบบไหนก็ได้เช่นสมมุติว่าถ้าเราเล่นกลางอ่ะเลือก
何をしようともわらわは許される。
อันบนสุดเลยก็ได้อันนี้คือเกมออกแบบมาให้แล้วนะครับหรือจะเอาเป็นอันที่สองก็ได้แต่ถ้าเล่น support เอาเป็นอันล่างสุดก็ได้เช่นเดียวกันที่เหลือเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันว่าเอ้ยเกมนั้นน่ะเราได้ตำแหน่งไหนเราก็ค่อยเลือกตามนั้น
何をしようともわらわは許される。
ส่วน heal อย่างเกมที่แล้วเนี่ยผมเล่นเป็นในส่วนของอ่า support ผมเลือก heal นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมขอเลือกอ่า warp เนาะโอเคเข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับส่วน skill แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะส่วนตัวผม
石にされたい。
up เป็นสองก่อนและค่อยหนึ่งเพราะว่าเผื่อ โดน ตุ๋ยหลังหรืออะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ข้อดีของโบอาเนี่ยหลังจากเคลียร์มอนตรงกลางเออบอกก่อนนะเคลียร์มอนกลางไวมากนะครับเคลียร์เสร็จปุ๊บมันสามารถไปซ้ายโยกอะไปซ้ายหรือขวาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนหรือไปปิดคิว
All troops deployed.
再び石にされたいか？
ตามสะดวกเลย นั่นเองนะครับอ่ะหลักๆผมจะเป็นประมาณนี้แล้วรอให้อีกฝ่ายเขา skill ก่อนอ่ะถ้าเขา skill แล้วผมผมก็ไปดักนี้เลย อ่าเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้เห็นป่ะแค่นี้ก็ครึ่งหลอดแล้วนะ ครึ่งหลอดแล้วนะแต่โบอากันเองก็สามารถติดหินได้ด้วยนะครับยกเว้นลูฟี่เนาะ <laughs> เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็น่าจะติดหินละไม่หนีเหรอวะ
First blood.
อะไรครับเนี่ยอันนี้มันก็ง่ายเกินไป
An enemy has been slain.
วอ เอาโอเคถ้าเสร็จแล้วนะครับเราอย่างที่ผมบอกนะมันสามารถไปกลางหรือขวาก็ได้
An enemy has been slain.
อ่าโอเค ขวาเก็บได้งั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ
An enemy has been slain.
มีไหม อ่าโอเคถ้าไม่มีเห็นป่ะปิดปุ๊บ ปึ้มปิดมอนหมดเลยแค่สอง skill ปิดหมดแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็น mage ที่แบบ มันไม่น่าใช่ mage อะ <laughs> จากที่ผมเล่นมานะมันมันไม่เหมือน mage อะครับมันมันไวมากอะเออแบบปิดปุ๊บไปต่อไปต่อซึ่ง closed beta ผมเคยเล่นแล้วนะและอันเนี้ยเก่งเหมือนเดิม
Executed.
อืมจริงๆครับเรียกง่ายๆเลยแม่งเก่งเหมือนเดิมเลยคือแบบ
再び石にされたいか？
มันยังเหมือนเดิมอ่ะมันโกงอ่ะจากที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าเนี่ยรอ
An enemy has been slain.
ให้เขา skill ก่อน skill หมดละ skill ละโอเค ปึ๊บอีกแล้วโดนอีกแล้ว เฮ้ยมันคนหรือ bot วะเนี่ยมันต้องหนีนะเฮ้ย อ่าจากนั้นผมใช้ skill หนึ่งต่อนะเวลา up นะครับ เปิดด้วยสองแต่ปิดด้วยหนึ่ง
An enemy has been slain.
โอเคจบไป เดี๋ยวไปขวาต่อนะครับ
An enemy has been slain.
ซ้ายไป ซ้ายโยรุอิจิไปช่วยไม่ต้องยุ่งก็ได้โอขวาก็ไม่ต้องยุ่งอูอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจ็ดศูนย์บ้าปะเนี่ย
何をしようともわらわは許さぬ。
อะไรครับเนี่ย ไม่ต้องช่วยก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องช่วยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าฆ่าป่าได้ไหมเนาะเพราะว่าต้นเกมเราได้เปรียบ ต้นเกมได้เปรียบนะครับถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะ บึ๊บบึ๊บบึ๊ บ
Enemy has been slain.
ถ้ามี ulti นะถ้ามี ulti นะ
Killing spree.
โดน ulti ทีเดียวก็คือตายนะครับเข้ามาหมุนอย่างเมื่อกี้แล้วก็ ulti ใส่ตามด้วย skill หนึ่งติดหินโดนตีตายเลยเนาะเล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้ อยาก skill ก่อนอะ ปึ๊บปึ๊บ เลือดเด้งอีกแล้วเนาะเลือดเด้งอีกแล้วอ้าวตีไม่กลับตายนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ
Killing spree.
แรงแม้แรงแม้แรงแม้ ฆ่าไปสามเดี๋ยวไปขวาต่อเนาะแต่ขวาก็กดอุ้ยเกมนี้น่าจะชนะแล้วล่ะทำไมอีกฝ่ายมันเป็นอย่างนี้วะ
Rampage.
ทำไมมันไม่เหมือนคนเล่นเลยวะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ โอเครอปึ๊บปึ๊บ จบ
Dominating.
มันก็ง่ายไป โอเคเดี๋ยวมากลางครับแล้วก็เล่นต่อเนาะอย่างที่บอกนะครับว่ามันโยกไปกลางไปขวาไป แล้วแต่แล้วแต่เลยมันโยกง่ายนะ
Our turret is under attack.
ตัวเนี้ย มันมี skill move ไง เดี๋ยวเดี๋ยวขอข้ามมันก่อน ปึ๊บปึ๊บอย่างที่บอกครับลื้อๆๆเรียบร้อยเห็นไหม
Rampage.
อ่าเสร็จไปซ้ายต่อนะครับ
Killing spree.
ไปเล่นทันจิโร่สัก
Our turret is under attack.
นิดนึง น้องทันจ๋า กับทันก็เล่นได้นะครับ บึ๊บบึ๊บเรียบร้อย จบ
Dominating.
อัพหนึ่งเป็นหลักแล้วนะ อัพสองผมอัพแค่อันแรกนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเล่นยังไงก็แล้วแต่สะดวกนะ ไม่ได้มีปัญหากันเนาะ แค่เอามาเล่นให้ดูนะครับ ว่าตัวมันเก่งแบบไหนเนาะ แล้วก็แจกฟรี ล็อกอิน วันที่เจ็ด ได้ทุกคนนะครับ อ่า อันนี้เรียกว่าได้ได้ทุกคนละกันนะครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ มันไม่เหมือนคนว่ะ
何をしようともわらわは許される。
ทำไมผมรู้สึกมันเหมือนบอท ปึ๊บปึ๊บ ตืดตืดอ้าวเวนเล่า
かしてはおかぬ。
<laughs> เฮ้ยว้าวว้าวว้าวอาชิบหายละ เฮ้ยล้อเล่น เมื่อกี้ว่าว ขอโทษ ว่าวเองว่าวเองแม่งกะดัก เฮ้ยมันบอทปะเนี่ย เฮ้ย
Monster kill.
มางี้บอทแล้วเนี่ย โอ้โห ส่วนตอนนี้เราเจอเป็น สองคนนะครับมาพร้อมกันเนาะ
Your team has destroyed the turret.
อิโนอุเอ มันเล่นอะไรของมันวะน่ะ โอเค skill ช่วย ปึ๊บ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  โอ้ย โอ้ยพลาดเลย
Shut down.
อีกนิดเดียวเองอ่ะ เมื่อกี้โดนไอ้นี่
Down.
一度で終わりよ、薄バカ者。
หินแช่ โอเค รอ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  เพื่อนโดนเดอร์ เพื่อนโดนเดอร์
An ally has been slain.
ขอหมุนหน่อยจ้า เรียบร้อย
Legendary!
รอ ulti skill นิดนึงนะครับอ่าโอเคอีคิดะฆ่ามันที่เรียบร้อย
Legendary!
โอเคแล้วก็ไปกลางต่อ
Our turret is under attack.
เนาะ เนี่ยมันเล่นก็วนๆอย่างเงี้ย mage อะนะ ก็หลักการไม่
Our turret is under attack.
ต่างกับอาร์ วี ครับ เป๊ะๆเลย ตอนนี้กำลังนัวข้างขวากันอยู่นะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปช่วยเนาะ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ
An enemy has been slain.
อิคิ ดะ ซัปเปอร์ครับ
Legendary!
ตีเราไม่เข้าแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> มันเกมมันต่างกันเกินไปอ่ะ
Legendary!
มัน มัน มันไม่ได้แล้วล่ะ อืม
An ally has been slain.
รอบนี้มันเห็นภาพชัดแล้วเนาะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ อิโนเอ
An enemy has been slain.
เก็บอืม ปึ๊บ ติด stun โอเค หมุนหน่อย เรียบร้อยครับ อีกแล้ว
Legendary! An ally has been slain.
เอาละฮะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวน่าจะไปนัวขวานะ สองคนนะครับ ปึ๊บ
Your team has destroyed the turret.
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หมุน แล้วก็ skill หนึ่งครับ เป็นหินคู่จบจ้า
Legendary!
สวยๆ มาสองก็พอเล่นได้เนาะ แต่ทีนี้มันก็ของของเรามันนำแล้วนะ
Legendary!
ก็เลยกล้าเล่นนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่กล้าเนาะ
Double kill.
ชอปเปอร์นะครับผม ชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์จ๋า
Legendary!
วับ
Double kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมอนเข้าก่อน
Legendary!
อันนี้เกมชนะแล้วนะครับ เล่นเล่นไม่น่าไม่น่านานเนาะ
Ace!
มัน มัน มันจะ พูดยังไงก็
Your team has destroyed the turret.
นั่นแหละ โอเค
Executed.
ตอนนี้ป้อมกลาง ป้อมกลาง ป้อมกลาง
Your team has destroyed the turret.
ขอ จบเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถือว่าเป็นการรีวิวตัวละครโบอาแฮนค็อกว่ามันเก่งยังไงนั่นเองนะครับผมอ่ะ
Legendary!
จบเป็นประมาณนี้สำหรับรอบนี้เล่นเป็นเมจสายกลางเนาะ